เดี๋ยว อ๋อเนาะ ว่าจิตมาจนย่อเข่าพี่น้องเลย เล่นผู้ช่วยเล่น ไปตั้งห้านอยู่ใช้บ่จิตนี่ ถอยมา พอได้พอได้ โอ้ สบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะเพียงเนาะวัดสมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกทีหนึงพบพ่อกับช่อง YouTube ของเราเองชายใจกันร้อยเพียงเนาะ อ่า วี สอง อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมก็ยังอยู่กับทางบ้านทางเฮือนของน้องไม้กำลังสิย่อข้าวย่อน้ำพี่น้องจังได้ก็มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ กำลังสิ ย่อพี่น้องกันย่อข้าว มีแต่ว่าเบิ่งกันแหละ อยู่ในกินเนาะให้มันทั่วกัน มันหอดมันถึงกัน น้องเพิ่น ให้มันคู่กันเนาะทั่ว เบิ่งเด้อซับแกงซับลาบเด้อให้มันเอ่อมีทั้งแกงมีทั้งลาบให้มันคู่ถูกคู่กัน
ขอดเอานี่ ขอดแบบนี้ มันเป็นผู้อื่นเด้อชุดขอดเนี่ยเจ้าของเต้นเจ้าของโต๊ะเนี่ยชุดขอด
ลมเนาะ
เออเอานั่นมาเต็งซะแน่ มันเป็นจากเดี๋ยวนี้หรอก
<laughs> อย่าเนี่ยมันลมย่านมันพัดไปดิ <laughs> <laughs> อ่าซอยๆกัน
เพิ่มไขมันนี่
<laughs>
ในวีพุ่นแกง เอาแกงแล้วก็ลาบแกงแล้วก็ลาบ ใส่สี่เพราะว่าเอาไปลง
นี่แต่ว่าจัดใส่ให้มันได้คู่กัน ได้คู่ให้มันได้ทั่ว เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งน้ำขวดน้อยก่อนเบิดแล้วบ่ นั่งอยู่ทางลุมทำพี่น้องเนาะ โอ้น้ำขวดน้อยเบิดแล้วพี่น้อง ถ้ารอว่าจิตมาพุ่นแหนะพี่น้องเพราะว่าเขาซื้อ อ่าน้ำมา เพิ่มอีกอยู่ เพิ่นกำลังจะกินข้าว โดยโดย ในมุงนั่นก็ ยังบ่คู่เด้อมุงนะ เฮ้ย
ก็ลูกนี่เอานี่ก่อนเอาแกงก่อนนี่ก็ครูก็เอาแกงกับลูกนี่เอาแกงไปแกงนี่
โบงเด้เจ้าน้อยสิญาติกันสูตรนะมาโบงนะ
<laughs> แล้วมุงนั่นก็ยังอยู่มุงนะ
อันนี้อันนั้นอยู่ในค่ะ
เข่าเข่าเด้เข่าเด้
เข้าอยู่ชนทางพุ่น
พอพูด เข่าเอาไปนี่แน่นี่ชนไปยิ่งนี่บนแต่ง
อันนั้นเคยเลยไปทางนี้ลูกเด้อนี่ไป
เอาเอาไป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  เนี่ยผู้เพิ่นยืนอยู่หันนะเพิ่นหาเบิ่งตัวใด ให้มันทั่วกัน
อ้าวช่วงนั้นคือประมาณสามสี่คนครับ
หาเบิ่งหาเบิ่ง ลงแต่บอลลงมันบ่ได้ได้
เขาสู้เลยขานั้นไม่ได้น้อยนะนี่มันนั่งไปหยัง
อืม
ไฟกา
เบิ่งได้ผู้ช่วยทางนั้นก็มีครูหรือบ่ทางน่ะ หาเบิ่ง
เอามาพี่ลิมาพี่ลูก
มุงนั่นได้ยังบ่ได้ไล่จักดีได้มุง
มาบ่ยายให้มันถั่วก่อนแต่ละบอนแต่ละบอน ถั่วแล้วก็ย้ายไปบอนใหม่
ยาเลย
เดี๋ยวบ่สงมุงนี่ยังบ่มีจักดีเลย
นี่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 
เด้อ
นี่ จะว่าว่าตะเบิดเดี๋ยวจะว่าว่าเบิร์เจอเบิร์เจอ
พูดพูดช้างพูดพูดพูด เอาแกงแกงก็เอามารถแนวกินมันมีแนวกินเอามารถ
ทางใดบ่มีขอเสียง
แบ่งไม้
น้องพลอยน้องพลอยพี่
แบ่งไม้เออแบ่งไม้ เอาขันเจ้าเอาเจ้าไม่เกี่ยเอา เอา
ทางพูดน้ำพูด
ตาจะไปหลับ
<laughs> แล้วอยากได้ยังอ่ะนะ ไป อันนั้นบ่ โอ้บ่นั่นดอกอันน่ะ ชุมเฮาน่ะบ่นั่นดอกชุมเจ้ากินให้อิ่มก่อน <laughs> <laughs> เนี่ยเขาว่าจิตมานะ เดี๋ยว อ๋อเนาะ ว่าจิตมาจนย่อเข่าพี่น้องเลย เล่นผู้ช่วยเล่น ไปตั้งห้านอยู่ใช้บ่จิตนี่ ถอยมา พอได้พอได้ โอ้
โอ้ยขอโทษบ่เวียงหลายๆโอ้ยมาช้าบ่นี่
โอ้ยบ่จิตเอ้ยเนาะ
ขอโทษหลายๆขอโทษหลาย
โอ้น้ำน้ำน้ำคนแค่น้อยบ่ได้มีเนาะบ่ได้มา เอาเหยื่อกันแล้ว
ๆของพี่น่ะมันนั่นอยู่แล้วเนาะ
คิดว่าชิว่าลิ้น
บ่ดินบ่ดินบ่ดิน
เอาลงบ่อันนี้กะ อันนี้ก็ลงบ่
เอาลงเอาลงไว้ใช้ป้าจนน้ำ อ๋อเข้าเฮือนน้องจ้อยแล้ว เอา เอาไปยายอันใส่ มองเพิ่นนั่งก็ได้ ตั้งบ่เข้าในก็ยาน้องพลอยเอ้ย ตั้งอยู่หันน่ะไปยายเลยไปยายพวกเพิ่นกินข้าวนี่ แล้วแม่นเอาวางได้ไปจัดใส่วางพวกตอนเพิ่นกินข้าวได้เอาจอกน้ำ เอาจอกเดี๋ยวไปหาไปหายายใช่เพิ่นเอาจอกให้เพิ่นนำเด้อ จอกเยอะ <coughs> เมื่อวานนี้ได้สะซื้อมาเมื่อวานนี้บ่ได้จอกยาง เออ เหล้าบ่เผานั่นก็ยาเหล้านะบ่เผายายเหล้า ยายแต่น้ำวานนี่แหละ <laughs> เออคอเตื่อยเลย เออหิวไปรถไปยายยายรถ ใครเจ็บท้อง เจ็บท้องแบบไร เข้าห้องน้ำบ่
กินนี่แหละไม่ได้กินข้าว
เอาเอาขวดน้อยไปยายน้ำในน้ำตัวเอาไว้ก่อนซองซองแพ็คนี่เอาไว้ครับเพิ่นเอาไปเอาไปรถเอาไปเบิดตัวน่ะเอออันนี้เอาไว้ก่อน เอาเอาเข้าไว้ก่อน
แล้วชี้ข้าวไว้
เอาไว้อันนี้หั่น
ฮะ
เอาไว้มาคู่ได้ แขกน้อยสีเขียวสีเหลือง
สีเขียวสีแดงเนาะ
เอาชับกันเถอะชับกันเอาเอาออกนะเอาตัวแดงไปนะ แล้วจังหน่อยว่าจิเราขนนั่นลงเดี๋ยวจะไปเอาน้ำแพ็คน้อยมาอีก น้ำเบิดอ่ะ น้ำหั่นหมูมีบ่แพ็คน้อย ไปเอาเมื่อวานเนี่ยไปไปเอา
น้องหลาบ่ได้ไปเอา
<coughs> ไปซื้อห้างค้าเพื่อนได้บัดเนาะ
หยัดเขาขึ้น ไปเอา
เออให้บจิตขายน้ำก่อน ฮะ
จะได้ขายดีแล้วนี่
อุ้ยไปขาย
เออพรุ่งนี้ไปขายที่จะได้ขายดีแล้วอ่ะ
<laughs> ฮะ
เสียแต่นาวเนาะ
เป็นเอาน้ำนั่นไปยาย ฮะ
เอาเงินใส่ขันเพิ่นกับพ่อเนาะ
เออมาเข้าไปมูอยู่พุ่นให้เพิ่นกินข้าวก่อน เอ้ จอกเด้อจ้อยเด้อหาจอกมาให้เพิ่นเด้อ จอกยายเพิ่นจังจะได้ เห็นกิน โอ้ยายไปทางน่ะ เดี๋ยวนี่ถ้วยไปย้ายรถมันนั่นน้ำ น้ำเป๊ปซี่ก็ย้ายไปรถ ย้ายไปรถ ย้ายไปรถอ่ะ ย้ายไปให้มันคู่คู่บอลรถ มัน ย้ายไปผู้ย้ายไปทางคุณทางผู้ชายก็ให้เพิ่นในเด้อทางนั่นกับผู้
คนจะเป็นให้แน่ลูก
<laughs> พอแล้ว
อย่าลืมอย่าลืมเห็นนะขอละขอ เราไม่ได้เลือกได้ตัวน้อยตัวใหญ่นะ
จอกเพิ่นมีอยู่บ่ ไปเบิ่ง อืมเป็นกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ทางเขาว่าจิต รถแรกแจกแถม
มาท่ากินลงทานเลย ท่ากินลงทาน
<laughs> อย่าลืมข่อยจอกหนึ่งเด้อ
เอ้ยจะไปเอา
<laughs> เอาน้ำปั่นมา
สุดท้ายบ่
โอ้สุดท้ายมาได้เลย <laughs> ต้องเอาก่อนนะได้ เอาลงต้องเอาลงทางนั้น เสียมันขอบ
เออลงทางนั้นเนาะ เนนำเชื่อมหกไปบัด
เออ
แม่ก็เช็ดเด้อรถเจ้านะ
<laughs> เลยสบายดีเลย อ่ะ
กะ ในนี่เนาะบ้านเพิ่นเนาะ
แม่แม่แม่ ไปไหมไปย้อนอันน้ำเอื้อยไปเถื่อท้องอันน้ำเชื่อม
น้ำแข็งเนาะ
แพ้น้ำ
เพื่อน มันเพื่อนมันแข็ง เพื่อนได้
โอ้ โอ้ โอ้บอบอดปอบอบอดนี่
ก็ยิงอุ้มหลาน
สบายดี
โดย
ตั้งห้านช่วยเมีย
ตั้งห้านบ่โอ้ โดย เนาะโดย มาขายอันนั้น
ไก่นี้มาขาย
เสือไก่แบบได้เฮ้ยนะ
เออเสื้อ
เสือหมูเด้งอยู่นั่นนี่
เสื้อหมูเด้ง
โอ้สิ
เท่าไรนี่ประชุ เท่าไรนี่
สี่สิบห้าพันกีบ
อ๋อมันอันสิชื่ออยู่ชื่ออุ่นนุนช่อยอยู่แล้ว
อุดหนุนแล้วแน่นี่นะพอดีได้น้องแล้วน้อยๆนะ
แม่นแม่น
นี่ครอบเสื้อยี่ห้อ
หมูเด้ง
กันเล็กน้อย
ลูกข่อย หาของดีจะตกเลย
ไว้นี่ละนี่
เอาจักสามชุดเด้อ
มาขายเครื่องไว้นี่ก็อุ่นกันได้นี่เนาะแบบว่า ให้มีสีสันขึ้นได้ในงาน
แม่นแม่นแม่น
โอ้
ห่านตกเลยฮะ
ไปจะไป
มาเบิดกูคนบ่ลูกจะ มาเบิดคนบ่
บ่บ่
มาแต่ผู้น้อยฮะ
มาแต่ผู้น้อยลูกชายบ่ได้มา
อ๋อ ลมช้ำเนาะ
ลมมันกับตกแล้วเครื่องเนาะ มานี่
ขนมขนมว่ามาขาย
เอ้าไปอยู่
ข่อยมีข่อยมีอยู่อัน คำเจ้าอยากชื่อต่อข่อยหุ่น หุ่นเชื่อหุ่นหุ่นเชื่อหุ่นชงมีเบิด
อ่าแต่มันเหลือซาเล้งแล้วนี่ก็ได้
มีรถใหญ่
มาได้แล้วง่ายก็ได้สิซื้อซอย
เพื่อนน่ะอย่าเกี่ยวกับบ่ทันแล้วให้ไปดาวด้วย
อยากดาวอยู่เดี๋ยวนะ
ลาวแล้วนะบ่จิตเรายังเอามาเลย
ทำมีเงินวางจะ แสนบาทเป็นดาว อันนี้มีจะกีบรถจักรก็ยังเป็นหนี้อยู่
เราอยากลาวเราบ่ได้จังถามรายละเอียดจากว่าจิตเราค่อยว่า
ถ่ายคลิปบ่เนี่ย
ถ่ายคลิปมาได้แล้ว
เลย
ขั้นตอนที่หนึ่งเจ้านอนมารับ
ข้อยมีฮอดแสนบาทข้อยไปวางแล้วเดี๋ยวนี้อันนี้ยังบ่มีจักกีบรถก็ยังเป็นหนี้หกสิบล้านอยู่เดี๋ยวนี้
เออ
รถจักรก็ได้
ค่อยก็จะให้ลาวลอกหุ้นค่อย
ให้ดาวหุ้นมาเลยไอ้นั่นให้ดาวหุ้นดิ
แม่น
แนวใดก็
เอามันงามได้บ่บอสเด้อมาตั้งยืนเดียนสลายดูได้นี่
ข้อยอุดหนุนเมียก่อนนะเอามาขายอยู่ห้าง
ไปไปแต่มารอให้เพิ่นกินข้าวแล้วก่อนจังขายเด้อ อ่าน้ำปั่นเจ้าน่ะ ให้เพิ่นกินข้าวแล้วก่อน เพิ่นยังกินข้าวอยู่
ที่มาขายน้ำบนน้ำปั่นบ่เนี่ยนะ
แม่น
ผู้ช่วยผู้ซอยนั่นซื้อซอยเด้อ ซื้อนะน้ำปั่น
<laughs> ยังกินข้าวอิ่มนะบ่ปุ้งๆนะบัดนี้ นะพี่น้องไงเนาะม่วนชื่นเอาบุญเอาศีลน้ำกันพี่น้องไง หักแพงกันหมดทุกผู้ทุกคน เป็นอะไร <laughs> แซ่บอยู่บ่อิ่มอยู่บ่ โดย <laughs> โดยโดย
แซ่บลาบหมูก็แซ่บ
โดย
เพิ่มแล้วเสียได้
<laughs> เนาะ อืม ดีดีดีพี่น้องเนาะ ครับเออกำลังกินข้าวกินน้ำนั่นนี้ มาได้จังอันนั้นอีก นะพี่น้องเอ้ยเพิ่นกินข้าวกินหยังก็มีแต่ว่า ทยอยมายังเบิ่งเบิ่งกันนะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เข้ามาให้การสนับสนุนเนาะพี่น้อง บุญนำ คลิปนี้ก็สิอัน จบลงไว้ก่อนพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่านั่นเดี๋ยวอันเฮาสิถ่ายอัปเดตไปเรื่อยๆพี่น้องเป็นช็อตเป็นช็อตไป ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเนาะเบิ่งชมนำกันพี่น้องเอ้ย หักแพงเบิดสุขุสุคนนั่นแหละทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศ ที่อันนั้นก็ อืม เบิ่งมาชมนำกันคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนหักแพงคือเก่าคือเดิมยังข้างยัง หนึ่งอยู่พี่น้อง หนึ่งยังตัวนี้ อ๋อหนึ่งพักหนึ่งมันตัวนี้เนาะ อืม ยังจะตัวนี้ ต้มเลือด ฮะพี่น้อง เลยเลย เนี่ยเข้าพี่น้อง ยังมายังเหลือลายอยู่ ฮะ คลิปนี้สิลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีบัดสุขุทุกคนเนาะ